สวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบพ้อกับสาวหนูนาพาเพลินอีกแล้วจ้า ไม่รู้ว่านางจะทำอะไรให้กินนะจ้าวันนี้หนูนาสาวหนูนาทำอะไรกินจ้า
ยำมาม่าจ้า
ยำมาม่านะจ๊ะทุกคนรอดูว่ายำมาม่าของนางจะอร่อยอร่อยขนาดไหนจ้า อ้าวเรามาดูนะจ๊ะขั้นตอนการนางนางจะทำอะไรคะเนี่ยนี่คือทำอะไรคะสาวหนูนา
หมูสับ
อ๋อหมูสับนะคะนี่คือหมูสับยำนะคะนี่ยำใส่มาม่านะคะหมูสับค่ะจ้าเออไอ้นางนางก็ต้องสับก่อนค่ะสับให้มันแตกออกจากกันครับว่ามันเป็นก้อนนะคะ หมูสับเราต้องไปต้มก่อนหรือไปลวกก่อนนะคะมาแล้วก็มาสับใส่หม้อให้มัน แตกออกจากกันก่อนนะคะแล้วค่อยมายำทีหลังนะจ๊ะเออเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการปรุงหรือการยำต่อนะจ๊ะถึงขั้นตอนการลวกมาม่าแล้วค่ะมาม่ายำของสานุนาพาเพลินนะคะมาม่าลงหม้อเลยค่ะเออ แล้วนางก็จะยำนะจ๊ะเออเดี๋ยวตอน ขั้นตอนนี้คือลวกมาม่าก่อนนะจ๊ะพี่น้องเอ๋ยจ้านางจะตักเส้นมาม่าขึ้นแล้วนะคะท่านผู้ชมเออเนี่ย ยำมาม่าจ้ายกมาเลยจ้ายกมาเลยแล้วมาเทใส่หม้อนะคะ นี่จวดจ้ะพี่น้องเอ้ยเออ รอกินได้เลยนะวันนี้จะแซ่บขนาดไหนจ้าท่านผู้ชมเอ๋ยมาเทลงเลยจ้า เนี่ยมาม่าจ้าถึงขั้นตอนการยำแล้วนะจ้ายำมาม่าจ้าสานุนาประเพลิน น้ำลายสุภเจ้าไหลแน่นอนเอาอันนี้คืออะไรคะ
น้ำกระเทียมดองจ้ะ
อ๋อขั้นตอนนี้คือน้ำกระเทียมดองนะคะเทลงไปเลยค่ะเป็นขวดเลยนะคะน้ำกระเทียมดองเออ เห็นไหม ยำมาม่านะคะ แล้วตามด้วยอะไรคะ พริกนะคะพริกนี่เป็นกระปุกเลยค่ะพริกค่ะเออสีแดงค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกอีกนะคะเออพริกอีกค่ะ สีสวยสดใสค่ะป้าสุมาเจ้า พริกร้อยเม็ดนะคะยำมาม่าวันนี้และตามด้วย อะไรคะเนี่ย ผงชูรส <laughs> พี่น้องเอ๋ยเออ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะน้ำมะนาวนี่คือน้ำมะนาวขวดนะคะบอกไว้ก่อน เออ ไปได้ไหมคะ เออเทน้ำมะนาวลงไปเลย น้ำลาย ท่านผู้ชมไหลแน่นอนวันนี้เลยยำมาม่าใส่หมูสับนะคะ จะจวดกันเลยวันนี้ เนี่ย เห็นไหมคะเห็นไหมคะท่านผู้ชม นางต้องใช้มือเลยนะคะเออถ้าพี่นางไม่ใช้นางใช้มือแต่มือนางก็ใส่ถุงมืออยู่นะคะท่านผู้ชมเออ คนค่ะ
ฮ้อนเหรอ
หอนนางบอกว่าร้อนอืมไม่ร้อนได้ไงคะอายออกตัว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 คะ เออเห็นไหม คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะท่านผู้ชมเอออร่อยแม่อร่อยเดี๋ยวจะบอกท่านผู้ชมจ้า ฝีมือของสาวนุนาพาเพลินไม่ต้องห่วงนางร้อนค่ะนางก็นางร้อนมากเลยตอนนี้มือนางร้อนเออ โอเคเออนางคนก่อนนะคะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวค่อย ค่อยปรุงรสอีกรอบหนึ่งถ้ามันไม่อร่อยนะจ๊ะตอนนี้นางกำลังปรุงรสยังไม่ได้เข้าที่นะคะเออนางก็ใช้ทัพพีใหญ่เลยค่ะกระบวยเลยค่ะใส่กระบวยกระบวยกระบวยยำคนไปเลยพี่น้องเอ๋ยมันร้อนใส่มือแล้วนางร้อนค่ะท่านผู้ชม เออ อันนี้คือกับข้าวพนักงานนะคะชี้แจงด้วยค่ะ ไม่ใช่ของลูกค้านะคะ นี่คือกับข้าวพนักงานนะคะแซ่บๆจ้ายำมาม่าหมูสับ เออ ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำมะนาว แล้วใส่พริก ใส่น้ำกระเทียมดองแล้วก็ต่อด้วยน้ำปลานะคะท่านผู้ชมเออ จะได้อร่อยอร่อยจ้า เออ นางก็ต้องคนแล้วนะคะ เออเดี๋ยวนี้นางร้อนมากเลยสงสารนางมากนะคะนางร้อน เออ นางร้อนมือนะคะท่านผู้ชม เออ เออการใส่หอมแดงค่ะท่านผู้ชมยำจ้าใส่หอมแดงแล้ว เออ ไอ้ต้วนลงไปเลย หอมแดงค่ะใส่หอมแดง แล้วก็ตามด้วยต้องโอค่ะหรือขึ้นช่ายนะคะเรียกกันนะคะเออ ผักเยอะๆค่ะ ผักเยอะๆค่ะ นางก็ใส่ผักเยอะๆไปเลย แล้วก็นางก็ต้องคนค่ะใส่ผักแล้วก็ต้องคน นางก็ร้อนนะคะ มือนางก็ร้อนนะคะ ตอนนี้มันอายมันออกเลยค่ะควันมันออกแล้วค่ะ มันร้อนอากาศมัน มาม่าเส้นร้อนๆนะคะ นางก็คนค่ะ เออ เราก็มาชิมกันนะคะว่านางจะอร่อยขนาดไหนนะคะท่านผู้ชมมาค่ะมาถึงขั้นตอนการชิมแล้วนะคะยำมาม่าสานุนาประเพื่อนจะอร่อยขนาดไหนเสร็จเรียบร้อยนะคะยำค่ะยำของนางค่ะยำของนางค่ะ อืมอร่อยมากค่ะท่านผู้ชมคลิปหน้าพบกันใหม่นะคะ